Oh my god หลายคนสงสัยนะครับ หลังจากลิซ่าแบล็คพิงค์มีข่าวไม่ต่อสัญญากับ YG ก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ก็คือ ทางด้าน YG เนี่ยได้ตัดสินใจจดลิขสิทธิ์นามสกุลของลิซ่าแต่จงใจสะกดนามสกุลไม่เหมือนกับลิซ่าเขาจงใจเปลี่ยนชื่อลิซ่าเพราะอะไร เพราะในนามสกุลมีคำอะไรที่เขาบอกว่าต้องจัดไปเปลี่ยนทันทีแชมป์จัดไป คือมีข่าวนะครับว่า YG Entertainment เนี่ยได้จดลิขสิทธิ์นะครับชื่อของลิซ่าโดยจงใจเปลี่ยนนามสกุลนะครับ คือนามสกุลของลิซ่าเนี่ยสะกดว่า MANOBAN นะฮะแต่ที่หลายคนสงสัยก็คือทางด้านของ YG เนี่ยดันไปเปลี่ยนตัวสุดท้ายจากตัว N เป็นตัว L นะครับ ฉะนั้นหลายคนก็สนใจว่าให้สุดท้ายมันเกิดอะไรนะฮะแชมป์เนี่ยในฐานะซึ่งเป็น consultant เป็นคนที่ดูแลภาพลักษณ์เนี่ยมองดูว่าเรื่องของชื่อเนี่ยสำคัญ อย่างที่แชมป์เคยได้พูดไปเนี่ยที่บอกว่าปังชาที่คุณบอกว่าอยากจะให้ชาไทยไปสู่ระดับโลก แต่คนระดับโลกเนี่ยอ่านคำว่าปังชาจะอ่านผิดทุกคนถ้าคุณยังสะกดแบบนี้คุณสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่องแชมป์จัดไปนะฮะว่าจริงๆแล้วปังชาควรจะสะกดอย่างไร หากคุณอยากไปไกลสู่ระดับโลก ซึ่งเรื่องนี้ก็คล้ายกับเรื่องของลิซ่าแหละครับ บางครั้งเรื่องเล็กๆนี่สำคัญเหมือนเขาบอกแล้วฮะเวลาคนเราซ้อมวิ่งเป็น 10 ปี สุดท้ายมันเชือดกันไม่ถึงวินาทีอยู่บนแท่นโพเดียมเนี่ยนะฮะดังนั้นชื่อมโนบาลแบบดั้งเดิมเนี่ย MANOBAN เนี่ยถ้าเกิดคุณมาถามคนที่หมกมุ่นกับรายละเอียด ชื่อตรงนี้เนี่ยมีข้อเสีย 3 ตัวสุดท้าย BAN เนี่ยมันไม่ได้อ่านว่าบานนะฮะมันอ่านว่าแบนแล้วแบนเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นกีฬามันเป็นความหมายในแง่ลบครับฉะนั้นแบนมันแปลว่าแบนห้ามลงแข่งฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปอ่านแบบนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักลิซ่ามาก่อนก็อาจจะอ่านว่ามโนแบนนะฮะซึ่งฟังแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีความหมายในแนวบวกสักเท่าไหร่ดังนั้นทางด้านของ YG ก็เลยเปลี่ยนเป็น BAL นะครับก็อาจจะอ่านว่ามโนบาลนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะสะกดมโนบาลเนี่ยมันมีวิธีสะกดที่เหนือชั้นกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองอยากจะตั้งชื่ออะไรให้ความหมายดีแล้วให้ออกจากประเทศไทยให้คนเขาชื่นชมก็ติดต่อมาได้นะฮะหมดยุคโวยวายแล้วครับพี่น้องทีมกีฬาซึ่งกำลังจะแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีวิธีพูดแบบใหม่ซึ่งคนคุณภาพทุกคนควรที่จะใส่ใจ ฟุตบอลในเอเชียมีการเบี้ยวเงินเดือนมีการไม่จ่ายค่าจ้างล่าสุดขนาดนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังเป็นเหยื่อโดนเบี้ยวค่าตัว
จัดไป แชมป์จัดไป
ใครใช้ซิมทูดูคลิปไฮไลท์และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรีคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้หรือสแกนได้เลย